ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการทบทวนพยัญชนะไทยและก็ทำความรู้จักกับสระของไทยไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่าสระของไทยมีทั้งหมดกี่ตัว จำได้ไหมเอ่ย มีทั้งหมด 21 รูป 32 เสียง จำได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ เราจะมาฝึกประสมคำกันกับสระตัวหนึ่งตัวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับสระตัวนี้แล้วก็ฝึกประสมคำกันนะคะ คุณครูอยากจะขอทบทวนพยัญชนะก่อน เพราะว่านี่คือหัวใจและสิ่งที่นักเรียนทุกคนจะต้องรู้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่รู้จักพยัญชนะตัวนั้น และก็ไม่รู้จักเสียงของพยัญชนะตัวนั้นเนี่ย เด็กๆก็จะผสมคำไม่ได้นะคะ คุณครูนะคะ จะขอทบทวนพยัญชนะไทยบางตัว ดูซิเด็กๆจะจำพยัญชนะไทยได้หรือเปล่า ไปทบทวนกันเลยค่ะ เราจะมาทำการทบทวนพยัญชนะกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะคะว่าพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรและมีเสียงอะไรค่ะ คุ้นๆไหมคะ ง่ายมากๆเลย ตัวนี้คือตัว กอไก่ อ่านออกเสียงว่า กอ ตัวนี้ตัวอะไรคะ หลายคนตอบได้แล้ว ตัวนี้ก็คือ จอจาน อ่านออกเสียงว่า จอ ตัวนี้คือพยัญชนะอะไรคะ เก่งมากค่ะ ดอเด็ก อ่านออกเสียงว่า ดอ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ตอเต่าใช่ไหมคะ เสียงของตอเต่าก็คือ ตอ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ บอใบไม้ อ่านออกเสียงว่า บอ ตัวนี้ตัวอะไรคะ เก่งมากค่ะ ปอปลา อ่านออกเสียงว่า ปอ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ เก่งมากค่ะ ออ่าง อ่านออกเสียงว่า อ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ คราวนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสระตัวนี้ค่ะ สระอะไรเอ่ย หน้าตาคล้ายกับไม้เท้าของคุณตา เด็กๆพอจำได้ไหมคะ นอกจากเหมือนไม้เท้าของคุณตาแล้วนะคะ สระอะไรเอ่ย หน้าตาคล้ายกับลูกอมที่ลุงซานต้าเคยให้ด้วยค่ะ คล้ายกันเลยนะคะเนี่ย ทายได้ไหมคะว่ามันคือสระอะไร ตัวนี้ก็คือสระ อานั่นเองค่ะ สระอามีเสียงอา สระอามีเสียงอา ตำแหน่งของสระอานะคะ จะอยู่ตรงไหน ลองทายสิคะ ใช่แล้ววางอยู่ข้างหลังของพี่พยัญชนะ หรือว่าพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นกอไก่ เป็นพยัญชนะต้น ตามด้วยสระอา ก็จะเป็นกอากา แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกประสมคำสระอากันค่ะ พยัญชนะต้นกอไก่ ตามด้วยสระอา รวมเป็นกอ อากา คำนี้นะคะ ก็อย่างเช่น กาน้ำ หรือว่าอีกา นกกา ก็ใช้กาตัวเดียวกันเลยค่ะ ตอ อา ตา คำว่าตานะคะ ก็หมายถึงคุณตา หรือจะเป็นดวงตาของเราก็ได้ค่ะ ยอ อา ยา ยออายา ใครป่วยหรือว่าไม่สบาย ก็ต้องกินยาใช่ไหมล่ะคะ งอ อา งา ใครเคยกินงาคะ งาที่เอาไว้ใช้ทำขนม หรือว่าเป็นงาช้าง ก็ใช้งาเดียวกันเลยค่ะ งอ อางา นอ อา นา นาก็คือทุ่งนานะคะ นาข้าว ใช้นานี้แหละค่ะ ลอ อา ลา ลา มีลักษณะคล้ายๆกับม้าแต่ตัวเล็กกว่าม้านะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า ลา ทอ อา ทา ทาสี หรือว่าทายา ทาตัว ทออาทา ใช้ทานี้แหละค่ะ ขอ อา ขา ขาที่เราเอาไว้เดิน เอาไว้วิ่ง เด็กๆลองจับขาของตัวเองดูนะคะ ขอ อา ขา ฟอ อา ฝา ฝาหม้อ ฝาชีนะคะ เราใช้ฝออาฝาค่ะ เดี๋ยวเราลองฝึกอ่านคำสระอาคำอื่นๆกันดูนะคะ ฝึกอ่านคำสระอา เราจะออกเสียงพยัญชนะต้นตามด้วยสระแล้วรวมเป็นคำนะคะ จอ อา จา ดอ อา ดา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา หอ อา หา สอ อา สา ถอ อา ถา ผอ อา ผา รอ อา รา ชอ อา ชา วอ อา วา พอ อา พา ฟอ อา ฟา มอ อา มา ดอ อา ดา รอ อา รา ดารา มอ อา มา นอ อา นา มา นา ฝอ อา ฝา กอ อากา ฝา กา ทอ อา ทา ยอ อายา ทา ยา รอ อา รา ชอ อา ชา ราชา เด็กๆลองฝึกอ่านด้วยตัวเองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมทายคำศัพท์จากภาพกันดีกว่าค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไรและเขียนว่าอย่างไรค่ะ ตอ อา ตา ลองฝึกเขียนดูด้วยนะคะ ตัวนี้ล่ะคะคือคำว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้ว กอ อา กา เก่งมากค่ะ คำนี้ล่ะคะ คือคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คำนี้ก็คือคำว่า ขอ อา ขา ลองฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนดูนะคะ คำนี้ล่ะคะ เจ็บป่วยต้องกิน ยา ใช่แล้วค่ะ ยอ อา ยา ภาพนี้ล่ะคะ คืออะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ทอ อา ทา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฝึกประสมคำสระอาได้หรือเปล่า เด็กๆลองฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณครูเชื่อว่าถ้าหนูฝึกอย่างสม่ำเสมอ หนูจะสามารถอ่านหนังสือได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ลองเปิดในแบบฝึกหัดหน้าที่เป็นสระอา แล้วลองสะกดคำนะคะ ประสมคำสระอาดูว่าเด็กๆทำได้ไหม ถ้ายังไงแล้วส่งคลิปการสะกดคำมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ